ใกล้ได้เวลานอนแล้วค่ะ
Nej, fyra.
อัน
Fyra.
ให้เบิ่งมิสเตอร์บีนอัน
Fyra. De fick,
จบตอนนี้ก็สิให้นอนละเพราะว่ามีเวลาอีกประมาณ10กว่านาทีอยู่ค่ะให้เวลาแป๊บหนึ่ง เขาก็พากันนอนกันเบิ่งดู
För tre.
มุดกันค่ะ
Fyra gånger fick de.
ผู้ลางคนนี่มุดเห็นแต่ตูดน้อยๆนี่
Två gånger fick de.
อัน
Mitt i hand.
มีแฟนคลับแม่ปูก็สิมาอธิบายให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่ามีแฟนคลับอะค่ะเพิ่นก็มีถามมาหลายคนเพราะว่าเห็นพี่พุ่มกินยาทุกเช้าจังซี่นะคะอันพี่ภูมินี่สบายดีค่ะเพราะบ่ได้ป่วยกายบ่ได้ป่วยนะคะแต่ว่า ยาที่กินนี่ เป็นยา ควบคุมสมาธิค่ะ มันต้องมาสั่นตูดแถวนี้ไอ้อ้วน อันเป็นยาควบคุมสมาธิเพราะว่า ภูมิเป็นเด็กน้อยสมาธิสั้น เป็นเด็กน้อยสมาธิสั้นอันนี้เท่าที่โรงเรียนนะคะที่โรงเรียนแจ้งผู้ปกครองมาแล้วก็แจ้งไปทางอันพวกจิตแพทย์หรือว่าพวกหมอหยังซี้นะคะ ว่าผู้มีปัญหาการเข้าร่วมสังคมหมายถึงว่าเป็นเด็กน้อยที่โลกส่วนตัวสูง บ่ค่อยสนใจ เพื่อน บ่ค่อยร่วมกิจกรรมหมายถึงว่าคันหมู่เล่นกันจังซี้น่ะสมัยก่อนนะคะสมัยที่ว่าอยู่ป.เด็กเล็กจังซี้นะคะ หมู่เล่นกันเป็นกลุ่มจังซี้น่ะเวลาว่างจังซี้ค่ะภูมิก็จะบ่ยุ่งบ่วุ่นวายก็สิเล่นเฉพาะของเจ้าของหรือเวลาอยู่ในห้องเรียน เวลาครูเว้าอธิบายหน้าชั้นจังซี้นะคะครูสอนหยัง ภูมิก็สิเขียนหยังของเขาไปเรื่อยๆล่ะเขียนวาดหรือว่าเฮ็ดหยังไปบ่ได้มองครูเหมือนเด็กน้อยคนอื่นจังซี้นะคะ แต่ ว่า เวลาครูถามในสิ่งที่ครูกำลังสอนภูมิสามารถที่จะตอบได้ โดยที่ บ่มอง บ่ได้สนใจสิ่งที่บ่ได้สนใจในการกระทำของครูหรือว่า ในสิ่งที่ครูสอนแต่ว่าภูมิสามารถตอบได้อย่างครูถามว่าอ่ะ คันสมมุติว่าเฮามันเป็นเรื่องมันเป็นแบบนี้แล้วเฮาควรสิเฮ็ดจั่งใดถามภูมิภูมิตอบได้คือ อันนี้เท่าที่หมอบอกแม่ปูนะคะว่า อันที่จริงอ่ะเด็กน้อยบ่ได้ผิดปกติดอก เขาตรวจทุกอย่างภูมิมีหมอ 3-4 คนหมายถึงว่าไป เป็นปีนะคะไปหาหมอนี่เป็นปีนะหมอนัดทุกเดือนทุกเดือนไปตรวจเช็คสุขภาพจิต ไปตรวจสมองตรวจหัวใจตรวจคลื่นหัวใจตรวจทุกอย่างเลยค่ะ ในการไปหาหมอครั้งหนึ่งภูมิจะมีจิตแพทย์เด็ก มีหมอที่รักษาโรค แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ มีพวกแบบว่าที่เฮ็ดงานเกี่ยวกับเด็กอะค่ะ ส่วนมากก็สิเป็นเกี่ยวกับ จะมี คันเรื่องเกี่ยวกับเด็กเขาจะมีประมาณ 2-3 คนหมออะค่ะ <coughs> เขาบอกว่าภูมิปกติทุกอย่างบ่ได้ผิดปกติ แต่ว่าทางโรงเรียนมันอาจจะถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติที่
Mr. Bean målar.
ภูมิแยกตัวออกจากกลุ่ม หรือว่าบ่ค่อยเข้ากลุ่มปานใด เพราะว่าโรงเรียนน่ะส่วนมากเขาจะเน้นเด็กน้อยคือกิจกรรมเป็นกลุ่ม เรียนเป็นกลุ่มจั่งซี้น่ะค่ะ เขาก็สิเป็นห่วงว่าภูมิอาจจะมีปัญหาการเข้ากลุ่มบ่จั่งซี้น่ะ การมีปัญหากับหมู่ต่อไปบ่จั่งซี้น่ะ นี่ความหมายของโรงเรียนที่ตามความเข้าใจของแม่ปูนะคะ ที่เป็นหยังเขาคือแจ้งแม่ปูมา แจ้งผู้ปกครองให้พาลูกนี่ไปพบจิตแพทย์ หมอบอกว่าภูมิเป็นเด็กพิเศษ แต่บ่แม่นสมาธิสั้น บ่แม่นว่าบ่สนใจ เขาอาจจะมีโลกส่วนตัวสูง แต่ว่าเขาเป็นประเภทที่แบบว่าบ่มักความวุ่นวาย แล้วภูมิจะเป็นคนที่ประสาทเขาจะสามารถแยกแยะได้ สามารถที่จะแบบว่าคิดหลายๆ อย่างในขณะเดียวกัน แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงของเด็กน้อยที่มีสภาวะแบบนี้ ก็คือเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวได้ง่าย ก็คือพวกเซนซิทีฟอะค่ะ <coughs> มีหยังกระทบกระเทือนเล็กๆ น้อยๆ นี่ แล้วเขาจะเก็บความรู้สึก จะเก็บความรู้สึกและจะคิดหลาย
Var den grön? Ja, den var grön.
เว้ากันง่ายๆ ค่ะ คือภูมิเป็นเด็กพิเศษ แต่บ่ถึงกับ บ่แม่นออทิสติก บ่แม่นสมาธิสั้นขั้นรุนแรง แต่เป็น มันจะเอิ้นว่าจั่งใดดีคะ
13. Bara sluta,
อธิบายบ่ถูก อธิบายบ่ถูก เขาก็เลยทดลองให้ภูมินี่ใช้ยาตัวนี้ ใช้ยาตัวนี้น่ะ ตัวที่ภูมิกินอยู่ทุกมื้อนี้ ให้ใช้ ให้กินตอนเช้าก่อนไปโรงเรียน คันมื้อใดที่ไปโรงเรียนน่ะค่ะ ก็ให้กินตอนเช้าก่อนไป เพื่อที่จะให้ภูมิแบบว่า
Fel. Mr. Bean. Nej.
ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ประมาณจั่งซี้ล่ะ ผ่อนคลาย แล้วก็เสาร์อาทิตย์บ่ต้องกิน หรือว่าปิดเทอม ปิดเทอมนี่ก็บ่ต้องกินยาตัวนี้ เพราะว่าเขาอยู่กับครอบครัวเขาอยู่แล้วจั่งซี้นะคะ อันนั้นที่ให้กินตอนไปโรงเรียนนี่ เพราะว่าเด็กน้อยสิได้แบบว่าผ่อนคลายในการเข้าร่วมกลุ่มนำหมู่ ประมาณจั่งซี้ล่ะค่ะ ลูกสามคนแม่ปูจะแตกต่างกันค่อนข้างสิ้นเชิงหมายถึงว่าอุปนิสัยใจคอหรือว่าพฤติกรรม ภูมิจะเป็นคนที่เว้าน้อย โดยปกติแล้วจะเป็นคนเว้าน้อย นอกจากว่าจะมีเรื่องที่น่าสนใจอย่างนี้คือจะเว้าจะถามนี่บ่หยุด จะตั้งคำถามมาตลอดเวลาเลยค่ะ พี่เพชรนี่เป็นพวก hyper คือเป็นพวกที่แบบว่า active อยู่ตลอดเวลา ช่างเว้าช่างเจรจา มักการปฏิบัติมักการ present ทุกสิ่งทุกอย่างตัวเองหรือว่าสิ่งที่อยู่รอบข้าง ความคิดความอ่านนี่จะค่อนข้างวิชาการ ปุ๊บปั๊บนี่ก็ดื้อตามวัยก็ดื้อก็ซนตามวัย วิธีการเลี้ยงลูกของแม่ปูสามคนนี่ก็เลยแตกต่าง ถามว่าหนักบ่หนักค่ะ เพราะว่าการที่จะเลี้ยงลูกสามคนโดยที่มีพฤติกรรมต่างกันออกไปเนี่ย มันจะหนักที่สุด เพราะว่าเฮาสิเอาการเลี้ยงดูการสั่งสอนการอบรมคนนี้ไปใส่กับคนนี้จะบ่ได้ แม่ปูสอนพี่ภูมิจั่งใดอบรมแบบใด เข้มงวดแบบใดจะบ่เอาไปใส่กับพี่เพชรหรือว่าจากพี่เพชรหรือภูมิบ่เอาไปใส่กับปุ๊บปั๊บเพราะว่าแต่ละคนจะบ่คือกัน เพราะฉะนั้นแล้วแม่ปูก็บอกไว้นะในคลิปนี้เลยนะคะว่า เท่าที่เห็นที่เบิ่งตามคลิปมาที่แฟนคลับติดตามคลิปมานั่นคันแม่ปูบ่นให้ผู้นั้นแหน่หรือว่าสอนภูมิจั่งซี้สอนเพชรแบบนี้เป็นหยังคือบ่เฮ็ดจั่งซี้เป็นหยังคือบ่สอนจั่งซี้จั่งซี้น่ะเชื่อเถอะค่ะเชื่อแม่ปูเถอะว่าแม่ปูอยู่ตรงนี้ แม่ปูเลี้ยงลูกมาตั้งแต่แรกเกิด แม่ปูฮู้นิสัยลูกแม่ปูดีว่า คนคนนี้จะสอนแบบใด เด็กน้อยคนนี้จะต้องใช้คำเว้าแบบใด ถึงจะเอาอยู่ เขาถึงจะฟังเฮามันถึงจะเกิดผล เพราะฉะนั้นแล้วสิให้แม่ปูดุลูกอยู่ตลอดเวลา เวลาลูกเฮ็ดหยังแบบมองแล้วว่าบ่น่าบ่ควรจั่งซี้น่ะบ่ดีนะบ่เหมาะจั่งซี้น่ะแม่ปูก็สิบอกเป็นคนๆไปค่ะ อธิบายเป็นคนๆไป สอนเป็นคนๆไป แต่ว่ามีสิ่งมีมันอาจจะมีบางกรณีที่แบบว่าแม่ปูสอนรวมคือหนึ่งมารยาทมารยาทบนโต๊ะอาหารสองการทะเลาะเบาะแว้งกันจั่งซี้น่ะการที่แบบว่าเล่นนำกันดูแลกันจั่งซี้น่ะแม่ปูก็สิสอนรวมเลย แต่ว่าจะเน้น
Va? Okej,
หลังจากนั้นก็คือโตคนต่อคนไปเลยค่ะ ภูมิต้องแบบนี้ เพชรต้องแบบนี้ ปุ๊บปั๊บต้องแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว โตแม่ปูเป็นแม่ แม่ปูจะฮู้ดีกว่าหมู่จะฮู้ดีกว่าทุกคนฮู้ดีกว่าแม้กระทั่งคนเป็นพ่อ คือแม่ปูจะฮู้นิสัยสันดานลูกทุก คนดีจนถึงเอาง่ายๆว่าลูกสิโกหก
Ja, där kommer dröm.
แม่บ่ได้
Så jag tror nog inte att den där gamla tanten kom.
ลูกอ้าปากมาบ่ทันได้เอ่ยคำออกมาจากปาก
Så här, den gamla tanten kom och bad att
แม่ปูจะ สามารถฮู้แล้ว ว่าลูกต้องการหยังหรือว่าหมายถึงหยัง
ändra till något annat
หรือว่าแม้แต่ลูกโกหกเฮาจั่งซี้น่ะค่ะแม่ปูก็ฮู้แล้วว่าอ่ะเขาโกหกเฮาเพราะว่าคนเป็นแม่น่ะค่ะสำนึกของคนเป็นแม่นี่
Kväll. Va? Titta på mig.
เซนส์ของคนเป็นแม่นี่มันมีเกินร้อยเพราะฉะนั้นแล้วการเลี้ยงดูลูกของแม่ปูนี่ที่เห็นออกมาในแต่ละคลิปแต่ละคลิป นี่
Nu är det ingen dröm.
แม่ปู กรองแม่ปูกลั่นออกมาแล้วค่ะ
Nu är det ingen dröm. Vi snackar om det på riktigt.
ดุบางเทื่อดุบ้างเทื่อดุบ้างดุ หนักทำโทษก็มีแต่ว่าอาจจะบ่ได้
Det är Såg du den där stora tanten?
ลงคลิป เพราะว่า
Den var som en jätte.
เคยมี
Och den tar utifrån.
แฟนคลับที่แนะนำแม่ปูมาว่า เวลาที่ดุลูกหมายถึงว่าสั่งสอนลูกอะอย่าตั้งกล้องต่อหน้าลูกมันจะเป็นการกดดันเด็ก
Nej, inte så. Va? Oh, jag trodde det där var munnen.
น้อย ซึ่ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีแม่ปูก็ใส่ปฏิบัติมานะคะก็อาศัยว่าอันใดที่มันบ่หนักหนา ที่แม่ปูสามารถที่จะ
Varför springer han ut där tanten eran?
ลงคลิปได้แม่ปูก็ถึงจะเฮ็ดอันใด ที่มันต้อง
Jag tror det kommer bli en till dröm. Nej, kolla, det är en dröm.
เว้าเป็นการส่วนตัวสอนลูก
Kolla,
เป็นการส่วนตัวจั่งซี้น่ะแม่ปูก็
han hade inte grönt på taket. Det är nu grönt.
เก็บไว้เป็นส่วนตัวเจ้าของบ่ได้
Jo, han hade grönt på taket. Nej.
ส่งออกไปให้เบิ่งกันจั่งซี้นะคะส่วนมากนี่แม่ปูสิอยากให้คลิปแต่ละคลิปที่ลงไปนี่เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตของเด็กน้อยพัฒนาการของเด็กน้อยแล้วก็
Ja,
ความม่วน
han vet
ความสนุก ความมึนความ
han skulle inte veta, han skulle inte veta att han.
ป่วนของเด็กน้อยมากกว่าค่ะ เพราะว่าการที่จะต้องออกคลิปที่แบบการสั่งสอนลูกดูๆดุลูกทำโทษลูก
Nej, det
บ่อยๆ ออกไปจั่งซี้น่ะ
blir grönt det är bara grönt.
มันอาจเป็นการบ่ดีที่แบบเพราะว่าแต่ละคนเลี้ยงลูกบ่คือกันแต่ละคนสอนลูกบ่คือกันคนที่เขาเจ้าเลี้ยงลูกแบบนี้สอนลูกแบบนี้
Och han ramlade ner.
อาจจะมองว่าแม่ปู
Ja, han är okej.
ในสิ่งที่แม่ปูสอนลูกหรือว่าปฏิบัติกับลูกอาจจะบ่ถูกจั่งซี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วแม่ปูก็เอาแบบว่าสบายใจกันทั้งทุกฝ่ายทั้งสองฝ่ายหรือทุกฝ่ายไปเลยจั่งซี้นะคะ
Magen. Nej, han mådde Okej. Han ska grön som hans bil.
ว่า โอเคคลิปใดที่แม่ปูสามารถลงได้
Allting grönt.
ที่แม่ปูทบทวนเบิ่งแล้วว่าโอเคบ่ หนักหนาแล้วก็
Han kollar inte bilen.
บ่เป็นการ
Nu är den riktiga.
บ่เป็นการที่แบบว่าเขาเอิ้นหยังกระทบต่อความรู้สึกหรือจิตใจของแฟนคลับหรือของไผก็ตามจั่งซี้นะคะแม่ปูก็จะพยายามค่อนข้างที่จะระวังเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าช่องของแม่ปูนี่เป็นช่องของครอบครัวเป็นช่องของแม่ลูกเป็นช่องของเด็กน้อยเพราะฉะนั้นแล้วแต่ละคลิปที่ออกไปแม่ปูก็ค่อนข้างที่จะควบคุมนิดนึงแล้วก็ระวังนิดนึงเพราะว่า ก็อย่างที่แม่ปูว่านะคะว่าแต่ละคนเลี้ยงลูกบ่คือกันสั่งสอนอบรมลูกบ่คือกันก็เลย มันเลยวัดกันบ่ได้ค่ะมันเลยเอามาเทียบกันบ่ได้อย่างของคนนี้อาจจะเลี้ยงแบบนี้อย่างของแม่ปูเลี้ยงแบบนี้เด็กน้อยมันบ่คือกันค่ะสิให้แบบว่ามาตรฐานของการเลี้ยงดูนี่สมมุติว่ามันมีมาเป็น5ข้อจั่งซี้น่ะทั้ง5ข้อเนี่ยบ่สามารถที่จะใช้กับเด็ก ได้สองคนเด็กน้อยสองคนนี่ทั้ง5ข้อนี่ จะแทบจะได้ใช้คำใช้การอบรมหรือว่าใช้การเลี้ยงดูบ่คือกันเลยค่ะ
Inte slicka
จะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นแล้ว ก็เลยแม่ปูก็เลยอยากฝากไว้นิดนึงว่าวิธีการเลี้ยงลูกของแม่ปูนี่จะเป็นแบบว่า ง่ายๆแต่ว่าอยู่ในแบบแผน และก็สไตล์ การเลี้ยงของแม่ปูเองแม่ปูจะเลี้ยงลูก
Han fick inte ha huset grönt.
3คนนี่คือ
Varför fick han inte det?
Va?
Varför fick han inte ha huset grönt?
ค
Det är han som bestämmer om han
รึ่งฝรั่ง
Mamma.
ครึ่งไทย
Målade ju huset
Mamma.
ครับ
Gul och grön.
Pappa kommer.
ปั๊บนอนได้ละตับเอนะ
När han skulle vara fuling, då ringde inte tanten om.
อัน ยั
Pricka vill.
งความคิดความอ่านหรือว่าการแนวทางการปฏิบัติตัวจั่งซี้น่ะ
Den
หรือว่าการเรียนรู้จั่งซี้นะแม่ปูก็สิพยายามให้เขาได้เรียนรู้ ในส่วนของ ตะวันตก เป็นตะวันตกแล้วก็แต่ในด้านสามัญสำนึกด้านจิตใจ ด้าน เคิ้นหยังค่ะ ด้าน วัฒนธรรมนี่แม่ปูก็ค่อนข้างที่จะเน้นไปด้านทางบ้านเฮามากกว่าเลี้ยงลูกให้เป็นไทยให้มีสัมมาคารวะ ให้มีมารยาทแล้วก็ มือไม้ต้องอ่อนอันนี้คือสิ่งที่แม่ปูสอนลูกประจำนะคะแต่ว่าในเรื่อง
Jag var liten var så målade han stor kanon.
วิชาการหรือ ว่าเรื่องความคิด ความอ่านจั่งซี้นะแม่ปูก็สิพยายามให้เขาคิดแบบ
Åh gud, det var liten.
ตะวันตก
Mitten lite som smörgås.
ซะส่วนมาก คือ1ช่วยเหลือเจ้าของ2อายุเธอส่ำนี้เวลาเธอกินของของเธอเธอกินเสร็จแล้วเธอก็ต้องเก็บไปหม้องที่เธอล้างถึงเธอจะล้างบ่ได้เธอก็ไปเก็บไว้ให้แม่เสื้อผ้าเธอเธอก็
Nej, titta, han skickar killen skickar pengar.
เสร็จแล้วเธอก็เอา ใส่ตะกร้าไว้ทุกสิ่งทุกอย่างสินะ ทุกสิ่งทุกอย่าง
20 kronor.
ต้องเป็นระเบียบแบบแผน
Nej, han har mycket pengar.
เพราะฉะนั้นแล้วแม่ปูก็ฝากไว้ในเนาะค่ะเนาะว่า
Det är just han fick 100. Jag har mycket pengar. Såg du inte på hans bord?
อย่าว่าแม่ปูถอนในการเลี้ยงลูกแม่ปูอาจจะบ่ได้เลี้ยง
På hans pizzabord. Så han har gjort stora
แม่ปูอาจจะบ่ได้เลี้ยงลูก
priser.
perfect 100% ตาม
Han har allting han har.
ที่แต่ละคนต้องการแต่ว่าแม่ปูก็เลี้ยง ดีที่สุด เท่าที่แม่ปู ได้เท่าที่ความเป็นแม่ของแม่ปูนี่ จะสามารถเลี้ยงลูกได้ทั้ง3คนนะคะเด็กน้อยผู้ชาย3คนจังซี้น่ะ สิ่งใด
Nej, jag precis han fick tillbaka den.
ที่แม่ปูอาจจะ
Hål.
เฮ็ดไปโดย บ่เป็นการสมควรแม่ปูก็
Den fastnade i taket.
ขออภัยแฟนคลับไว้เนาะค่ะเนาะ อันคำตักเตือนหรือว่า คำแนะนำคำสั่งสอน
Jag skulle inte slänga bort den svampar.
ที่เป็นประโยชน์กับครอบครัวแม่ปูเป็นประโยชน์ต่อการเลี้ยงดูเด็กน้อย
Svampar.
แม่ปู ก็
Bort med dig, svamp, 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 svamp.
ขอรับไว้ด้วยใจจริงค่ะด้วย ใจ
Och bort med ögonen, för jag vill inte ha ögonen.
แต่ ว่า
Och ögonen vet jag inte vad de heter.
ถ้ามาแบบว่า
Det är gruvor.
สอ
Din gruvor, är du säker? Ja.
นว่าต้องแบบนี้แบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะหรือว่าตำหนิแรงเกินไปในสิ่งที่แม่ปูเลี้ยงลูกหรือว่าในวิธีการเลี้ยงลูกของแม่ปูนั้น
Okej.
แม่ปูก็บอกแค่ว่าแม่ปูก็เฮ็ดดีได้ที่สุดได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ก็อาจจะบ่ได้เฮ็ด บ่สามารถที่จะเฮ็ดได้เป๊ะตามความต้องการของทุกคนแต่ว่าแม่ปูก็เฮ็ดให้ดีที่สุดเท่าที่
Mamma, Axel,
ความสามารถของแม่ปูนี่เฮ็ดได้
Axel, Axel, Axel,
เชื่อเถอะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ปูสั่งสอนลูกเลี้ยงลูกมาเนี่ย
Basta. Titta.
ทุกอย่าง เป็นความฮักแล้วก็ความห่วงใยความหวังดีแล้วก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ปูจะสามารถให้ลูกได้ ก็เพราะว่า ลูกไผไผก็ฮักลูกไผไผก็ อยากให้เขามีอนาคตที่ดีอยากให้เขาเติบโตเป็นคนที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจแล้วก็มันสมองนำ หวังแค่ว่าแม่ปูเลี้ยงลูกเนี่ยใหญ่ขึ้นมาเนี่ยหวังแค่ว่า ให้เขาเป็นคนดีในสังคมบ่เป็นภาระสังคม ดูแลตัวเองได้ ดูแลกันและกันพี่น้องกันได้แค่นั้นก็พอแล้วค่ะบ่คาดหวังดอกค่ะว่าลูกจะต้องเป็นด็อกเตอร์ศาสตราจารย์เป็น
Här var den här killen.
หมอเป็นนักบินเป็นอิหยังที่มันใหญ่โตอันนั้นมันเป็นเรื่องของ วาสนาของลูกแล้วก็ความมานะความเพียรของเด็กน้อยเอง สิ่งที่คนเป็นแม่หวังนะคะอย่างแม่ปูหวังเนี่ยก็คือขอให้เขาแข็งแรงทั้งกายและจิตใจแล้วก็เป็นคนดีของสังคมดูแลเจ้าของได้แค่นั้นแม่ปูก็ตายตาหลับแล้วค่ะ อันนี้คือเรื่องจริงอันนี้ คือเป็นออกมาจากใจจริงเลยสิ่งที่แม่ปูหวังไว้กับลูกก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ กะ จั่งใดกะแม่ปูก็ฝากขอบคุณแฟนคลับที่ให้ความฮักความเมตตากับเด็กน้อยนะคะกะแม่ปูก็สิพยายาม กะยามเลี้ยงลูกให้ได้ดีตามที่แฟนคลับทุกๆคนเนี่ย ให้ความเมตตาและก็ให้ความห่วงใย สามทะโมนเนาะค่ะ ก็คอยเบิ่งไปเนาะ คอยติดตามการเจริญเติบโตของเด็กน้อยสามคนนี้ไปว่าสิเป็นจั่งใด ใหญ่ขึ้นมาอาจจะหล่อส่ำใด หรือนางเพชรซี่นางสิแบบว่าเดินทางของนาง นางสิค้นพบตัวตนของนางนี่ก็ว่ากันไปค่ะ เฮียสิเป็นแบบว่าเป็นเชฟระดับโลกนี่ก็เรื่องของเฮียจั่งซี้นะคะ ก็รอดูกันไป เพราะว่ายังอีกยาวไกลค่ะ เด็กน้อยเพิ่ง ภูมิก็บ่ทันได้ถึง 10 ขวบจั่งซี้ ก็ยังอีกไกล เบิ่งกันอีก ติดตามกันไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ก็ซอยแม่ปูเลี้ยงลูกไปนำกันค่ะ อันใดที่ให้อันจะแนะนำแม่ปูมา แม่ปูก็ยินดีนะคะ จั่งใดก็ ตอนนี้ก็แม่ปูสิพาเด็กน้อยนอนแล้วเนาะค่ะเนาะ ถึงเวลานอนละ มื้ออื่นค่อยพ้อกันใหม่เนาะ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคน พี่ภูมิ พี่เพชร ปุ๊บปั๊บ Säg godnatt till alla ก่อนลูก
Godnatt.
Godnatt.
Också, vänta, vänta. Vänta, en grej.
มื้อไอ้ภูมิ เทคนิคการเฮ็ดแถม พี่ภูมิ เพิ่นเห็นนั่น เพิ่นนั่นตอนเช้าอะ ที่ว่าเพิ่นนั่นลุกไปแล้วเพิ่นก็ไปสั่นขนน่ะ สั่นขนใส่กล้องอะ ลืมไป บ่เห็นว่าแม่ตั้งกล้องอะค่ะ แม่เปิดให้เบิ่งทีหลัง เพิ่นอายย้อนหลัง พากันหัวขวัญกัน ขำเป็นเรื่องตลกกันเลยค่ะ เพิ่นเห็นนั่นคลิปอันมื้อเช้านี่ค่ะ ตอนเช้าที่อันเพิ่นลุกงัวเงียงัวเงียไปแล้วก็ไปสั่นตูด สั่นก้นใส่กล้องค่ะ ลืมบ่เห็นว่าแม่ตั้งกล้อง มาเปิดเบิ่งทีหลังแล้วเพิ่นอายย้อนหลัง นี่เลยเฮ็ดใส่เมื่อกี้นี่ค่ะ เอาละค่ะ นอนแล้วเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝันดีนะคะ